แต่ว่าพูดถึงนี้อีกหนึ่งภัยพิษภัย มันก็เกี่ยวเนื่องกัน
ยังไง ค่ะ
ชายแดนก็จะมีแก๊งสแกมเมอร์
โอ้ใช
โธ่
่
คุณผู้ชมแม่แม่พี่พี่เป็นไหมคะ มันไม่หยุดไม่หย่อนปีใหม่มาพอเงินเข้าบัญชีเสร็จปุ๊บมาละ โทรศัพท์แปลกๆมาละ แล้วก็ล่าสุดอะพี่เปิ้ลที่เจอเนี่ยที่โดนตัดต่อคลิปอะ
ค่ะ ใช
เอไอ
่
เอาไป generate ปุ๊บปั๊บตำรวจจะรวบอะคุณผู้ชม
ค่ะ
ท้ายที่สุดอะพี่เปิ้ลแกต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์นะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นเนี่ยมันเป็น เอ ไอ ตัดต่อภาพแล้วไปเชิญชวนให้คนเล่นพนันออนไลน์
ค่ะแม่
แต่ว่าคนที่โดนจุกๆหนักๆหนึ่งคนอยู่ตรงนี้นิกกี้ ณฉัตร
อ้าวนิกกี้โดนเรื่องอะไรคะแม่
นางเล่าให้ฟังบอกว่าผมนี่แหละเครียดอยู่เลยเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเปิด Facebook มามันจะมีหน้านิกกี้พูดอะไรก็ไม่รู้นะนางให้สัมภาษณ์เยอะนะปรากฏก็ตัดต่อแล้วไปโปรโมทเว็บพนัน
ค่ะ อาแต่บางอันเราก็ดูแล้วมันเหมือนตัดไม่เนียนแต่มีคนเชื่อเหรอแม่
คือ โป๊ะ คนเชื่อไหมอันนี้เรื่องจริงนิกกี้บอกว่าวันก่อนน่ะอันนี้สดๆร้อนๆเลยนะไปนวด
ค่ะ ยังไงคะ อา
อ่านวดแผนโบราณเนี่ยแม่ๆก็นวดนวดอยู่แม่ซุบซิบซุบซิบกันนิกกี้ก็เลยถามแม่มีอะไรเหรอบอก
ว่า ค่ะ
นิกกี้แม่เดี๋ยวไปเล่นตามที่หนูบอกแต่ไม่เห็นได้เลย
ว้าย เล่นอะไรล่ะแม
นิก่กี้ตกใจเลยแม่แม่ไปเล่นอะไรมันไม่ใช่ก็แบบมันไม่ใช่เพราะแบบเป็นดาราจะไปโปรโมทยังไงไม่ได้
ค่ะ
วันถัดมาอะไรรู้ไหม
ยังไง
มีคนโทรมาทวงตังค์
อ้าว
ทวงตังค์บอกว่านิกกี้เนี่ยบอกบอกให้ไปเล่นเนี่ยมันเล่นไม่ได้เอาตายละซวยแล้วเนี่ยนิกกี้บอกว่ายังไงล่ะค่ะปรึกษาพี่แจ๊กกะลีนเลยสัมภาษณ์ไปต้องให้คำปรึกษาด้วยนะ
ค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปกระบวนการทางกฎหมายยังไงเนาะ
ก็บอกเลยนิกกี้ไปเลยไปแบบพี่เปิ้ลนาครเลยไปแจ้งความรวบรวมหลักฐานนะคะฟังแล้วมันปวดใจแก๊งสแกมเมอร์เมื่อไหร่มันจะมันจะตายไปสักทีนะเอออะ
ค่ะ เออ คำนี้เลย
ฟังหน่อยค่ะเริ่มจะขึ้นตามอีกแล้วเนี่ย
<chuckles>
โดนตัดต่อเยอะมากพี่มีหลายคนคิดว่าผมทำเว็บพนันเยอะมากเลยครับพี่ผมเซ็งมากเลยมีเยอะมากบางคนไปหลงเชื่อพี่แจ๊กกะลีนหลายครั้งแล้วผมเคยไปนวดอ่ะ
ไปนวดแผนโบราณ
ไปไปนวดแผนโบราณอ่ะเขาก็ซุบซิบกันอ่ะบอกว่า เล่นตามไม่เห็นได้เลย ผมว่าเล่นตามอะไรพี่เนี่ยก็ไปเล่นตามอ่ะที่โปรโมทอ่ะไม่เห็นได้เลยอันนี้คือครั้งหนึ่งแล้วเคยมีคนมาทวงตังค์ครั้งหนึ่ง เคยมีคนบอกว่านิกกี้มีคนมาฝากทวงตังค์ผมก็บอกว่าพี่ผมไม่เคยไปยืมตังค์ใครเลยเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยเล่นไอ้ตามเว็บ ที่ไอ้พวก เอ ไอ ไปตัดต่อเนี่ยก็อยากจะบอกอีกครั้งนะครับดารานะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับไม่มีใครสามารถทำเว็บพนันได้นะครับโดนจับนะครับให้รู้เลยนะครับว่าถ้าเกิดมีดาราชวนเล่นพนันนะครับแสดงว่าเป็นตัดต่อ
แล้วต้องไปแจ้งความไหมคะอย่างนั้น
ใช่พี่ เออผมอะอยากปรึกษาพี่แจ๊กกะลีนอยู่ผมต้องแจ้งความยังไงดีมันเยอะเกินอะพี่
ก็
ทำข่าวอยู่ดีๆ รับเรื่องแทนเจ้าหน้าที่ซะงั้น
เออก็ก็ให้ข้อมูลนะคะให้เบอร์ติดต่อไปเจ้าที่ไซเบอร์นั่นแหละก็ต้องไปแจ้งความเอาไว้นะคะแล้วก็ย้ำเนาะไม่ใช่แค่ดารานะ
ค่ะ อือฮึ ใช่ ไม่ใช่แค่ดาราทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยทั่วโลกเลยก็ว่าได้
อืม เออ
เราไม่สามารถโปรโมทเว็บพนันหรือทำอะไรแบบนี้ได้นะคุณผู้ชม
ใช่มันผิดกฎหมายผิดกฎหมายอย่าไปเชื่อ
แล้วก็ เตือนเตือนภัยพ่อๆแม่ๆรวมถึงป้าๆบางทีเนี่ยเราดูโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือว่ามันไม่จริงแต่เรื่องเหล่านี้มันมีคนหลงเชื่อ
ค่ะ เออ
เพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวนะคะ ลูกๆหลานๆเวลาแบบแกมาถามอะไรอย่ารำคาญเนาะ
อืม ค่ะ เออ นี่นี่นี่คนนี้เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ยจริงไหมอะไรเงี้ยก็ก็ช่วยดูแม่แม่หน่อยลุงลุงหน่อย
อ่า เราช่วยดูเราช่วยดูหน่อยอย่าไปกดอย่าไปคลิกนะแม่แม่เรื่องพวกนี้อันตรายมากจริงๆ
อืม
<laughs>